นี่ลงไปแล้วกระโดดโอ้กระโจนป๊อปป๊อป นี่ค่ะโบกมือโบกมือพี่วิรัตลงหนึ่ง
เราไม่ใจอ่อนหรอก
นี่ นี่
ลืม
ครูพบครูพบ ครูพบ ครูพบสอง
เราไม่ใจอ่อนหรอก
นี่ไปแล้วครูจิม ครูจิมใส่รถเป้าน้องโม นี่ลงแล้วลงแล้วปึ้งครูจิมไปแล้ว น้องโมนี่ยิ้ม
เราต้องเลือกครับมันถึงเวลาที่เราต้องเลือกระหว่างจุกกับจม
ลูกสาวลงแล้วลูกสาวลงแล้ว ใส่แล้วค่ะใส่แล้วค่ะ
ถ้าเราเลือกจุกก็จะไม่จมถ้าเราเลือกจมแล้วก็จะไม่จุกครับผม
โอ้ยครูวิทยาศาสตร์เขาดำตลอด อันนี้คือกลุ่มนี้นี่ป๋าลงแล้วป๋า น้องยู
ถ้าเราดำใส่แว่นนะครับใครจะดำตรงกลางถ้าจะใส่แว่นแล้วคว่ำหน้าลงนะครับ
ใช่ไหมเอ่ยนี่ค่ะ ใส่แว่นแล้วความหน้าลงนะคะ ศึกษาดูงานค่ะการดำน้ำนะคะอันนี้ดำน้ำตื้นค่ะ นี่อุ้ยน้องยูน้องยู
อ๋อ ไอ้อ้อเนี่ยสายจะรัดคอเดียวเนี่ยอ้อ
อือหือ
อ้ออ้ออ้อ